ห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้นะครับ ถ้าที่บ้านใครติดเครื่องกรองน้ำแบบนี้อยู่ มีลูกค้ามารีวิวในเพจนะครับ เขาบอกว่ามีถังกรองแบบนี้สามถังเอาไม่อยู่เลยพอใช้ผลิตภัณฑ์ของ Hydrolized เอาอยู่เลย ผมจะขออธิบายก่อนนะครับว่าถ้าใครนะครับที่ติดเครื่องกรองน้ำแบบนี้อยู่ที่บ้าน ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าคุณภาพน้ำที่บ้านนั้นต่ำมากแย่มากนะครับ ถังกรองตัวนี้เอาไม่อยู่นะครับ สารกรองตันเร็ว ต้องมีตัวช่วยนะครับ ก็คือใช้เครื่องทำน้ำสะอาดนะครับ ใช้ควบคู่กันกับถังตัวนี้ได้เลยนะครับ เครื่องทำน้ำสะอาดนะครับ จะช่วยปรับให้สภาพน้ำใสขึ้นดีขึ้นกำจัดพวกกลิ่นเหม็นคาวในน้ำที่มาตามท่อประปานะครับทำให้กลิ่นน้ำสะอาดน่าใช้ และที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้จะช่วยเร่งตกตะกอนทำให้สารกรองในถังนะครับ ไม่ตันเร็ว เครื่องทำน้ำสะอาดนะครับ ไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์ใด ๆ เพิ่มเติม เพียงแค่เราเติมเม็ดลงในเครื่องนะครับ หมุนปิดฝาด้านบนนะครับ แล้วก็เปิดช่องข้างล่างนะครับ แล้วก็เอาไปลอยในแท้งน้ำได้เลยนะครับ ใช้กับน้ำตั้งแต่ หนึ่งพัน ลิตรขึ้นไปนะครับ แล้วก็ก่อนใช้งานนะครับ ทุกคนอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ในใบนี้นะครับ เพื่อรับประกัน สิบ ปี และก็มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยครับ